Hello student, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้พบกับคุณครูปริศนาจตุรปา ในวิชาภาษาอังกฤษเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า Possessive Pronouns จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับชั่วโมงนี้ ข้อที่ 1 นักเรียนรู้จักและเข้าใจความหมายของ Possessive Pronouns ข้อที่ 2 นักเรียนเลือกใช้ possessive pronouns ในประโยคได้ถูกต้อง ข้อที่ 3 นักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนรู้ Possessive pronoun คืออะไร Possessive pronoun ก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ โดยที่ไม่ต้องมีคำนามตามท้าย จากที่นักเรียนเคยเรียนมาหลายสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่เรียนเรื่องของ pronoun คำสรรพนามมีอะไรบ้าง มีคำสรรพนามที่เป็นทั้งประธาน subject เป็นทั้งกรรม object และเรียนในเรื่องของ possessive adjective คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องของ possessive pronoun มีความแตกต่างกันอย่างไร Possessive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของ โดยไม่ต้องมีใครคำใดตามท้าย มาดูกันนะคะว่าถ้าหาก subject pronoun ที่กำหนดให้ อันได้แก่ I you he she it we และ they เมื่อต้องการเปลี่ยนเป็น possessive pronoun คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนั้น เราจะเขียนอยู่ในรูปแบบไหน ตัวแรกค่ะ I จะเขียนอยู่ในรูปของ possessive pronoun เป็น my แปลว่าของฉัน You จะเขียนหรืออ่านออกมาเป็น yours แปลว่าของคุณ He จะเขียนออกมาเป็น possessive pronoun ได้ว่า his แปลว่าของเขา She จะกลายเป็น possessive pronoun ในคำว่า hers แปลว่าของหล่อน It จะกลายเป็น possessive pronoun ในคำว่า its ที่เติม s แปลว่าของมัน We จะกลายเป็น possessive pronoun ที่แปลว่าของพวกเรา ก็คือคำว่า ours นั่นเอง และคำสุดท้าย they ที่แปลว่าของพวกเขา กลายเป็น possessive pronoun ที่เราใช้คำว่า theirs เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง เปรียบเทียบการใช้ของ possessive pronoun กันดูนะคะว่ามีรูปแบบการใช้อย่างไร คุณครูจะให้นักเรียนเห็นความต่างนะระหว่าง possessive adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันกับ possessive pronoun มีวิธีการเขียนและรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปอย่างไร รูปภาพแรกค่ะ This is my book. This is my book. นี่คือหนังสือของฉัน นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่าเราใช้ my my ที่ทำหน้าที่เป็น possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ เมื่อมี my my มักจะต้องมีคำนามตามหลังมา นั่นก็คือคำว่า book my book หนังสือของฉัน แต่ถ้าอีกในรูปแบบหนึ่ง เราใช้ possessive pronoun คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ This book is mine. This book is mine. เราใช้ my ที่แสดงความเป็นเจ้าของแตกต่างกันค่ะ My mine ที่เป็น possessive pronoun แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ไม่มีคำตามหลัง เราเรียกว่าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไป ฝั่งซ้ายมือในรูปภาพแรกนะคะ That is your pencil. นั่นคือดินสอของคุณ จะเห็นได้ว่าคำว่า your ที่แปลว่าของคุณ จะตามด้วยคำนามนะคะ your แล้วจะมีคำนามตามมา นั่นก็คือคำว่า pencil แบบนี้อยู่ในรูปของ possessive adjective นะคะ แต่แสดงความเป็นเจ้าของในรูปของ possessive pronoun ล่ะ ประโยคก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ That pencil is yours. That pencil is yours. ดินสอนั่นเป็นของคุณ สังเกตจากรูปแบบของประโยคนะคะ เมื่อใช้ possessive pronoun yours นะคะ จะอยู่ตรงท้ายประโยคและจะไม่มีคำใดตามท้ายเลยนะคะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ It is his shirt. มันคือเสื้อของเขา Possessive adjective ก็คือคำว่า his ซึ่งตามด้วยคำนามนั่นก็คือคำว่า shirt. It is his shirt. มันคือเสื้อของเขา แบบนี้เราเรียกว่า possessive adjective คำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ ถ้าหากเป็น possessive pronoun เราจะได้ประโยคอย่างนี้ค่ะ The shirt is his. The shirt is his. เสื้อตัวนี้เป็นของเขา เสื้อตัวนี้เป็นของเขา หรือเป็นของเขาผู้ชายคนนั้น His H I S มีรูปแบบการเขียนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ตำแหน่งในประโยคไม่เหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่าถ้า his อยู่ท้ายประโยคโดยไม่มีคำใดตาม เราเรียกว่า possessive pronoun คำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ แต่ถ้าหากมีคำนามตาม เราจะเรียกว่า possessive adjective นั่นเองค่ะ หลังจากเราดูรูปภาพตัวอย่างการใช้ possessive pronoun เปรียบเทียบกับ possessive adjective แล้ว เรามาลองฝึกทำแบบฝึกหัดง่ายๆ พร้อมกันนะคะ โดยให้นักเรียนเติม possessive pronoun ลงไปในแต่ละประโยคให้ถูกต้อง อันได้แก่ my ของฉัน yours ของเธอ ours ของพวกเรา their ของเขา his ของเขาผู้ชายคนนั้น hers ของหล่อน และ its ของมัน เรามาเลือกเติมให้ถูกต้องกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 Jane lives in a house. The house is เจนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้จึงเป็นของ แสดงความเป็นเจ้าของแบบ possessive pronoun เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ hers เพราะเจนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน และบ้านหลังนี้ก็เป็นของเจน possessive pronoun ที่ถูกต้องก็คือ hers ของเธอหรือของหล่อนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 My father is reading a book. The book is พ่อของฉันกำลังอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นหนังสือก็จะต้องเป็นของใครคะ ถูกต้องค่ะ หนังสือก็จะต้องเป็นของคุณพ่อนั่นเองค่ะ คุณพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ดูให้ดีๆนะคะ คุณพ่อเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้น possessive pronoun ก็คือ his. My father is reading a book. The book is his. หนังสือเป็นของเขาค่ะ ข้อที่ 3 The boys are playing with toys. เด็กผู้ชายหลายๆ คนกำลังเล่นของเล่นอยู่ Those toys are ของเล่นเหล่านั้นเป็นของใครนะคะ สังเกตจากคำว่า the boys เติม s แปลว่ามีหลายคน ของเล่นจึงเป็นของเด็กผู้ชาย แล้ว possessive pronoun ของเด็กผู้ชายหลายๆ คนคืออะไรคะ คำตอบก็คือ theirs theirs. The boys are playing with toys. Those toys are theirs. เรามาดูเนื้อหาต่อในข้อที่ 4 นะคะ I buy a cartoon book. ฉันซื้อหนังสือการ์ตูน The cartoon book is เพราะฉะนั้นหนังสือการ์ตูนจะต้องเป็นของใครคะ ถูกต้องค่ะ เป็นของ I ที่กล่าวอยู่ในข้อที่ 4 Possessive pronoun ของ I ก็คือ my. I buy a cartoon book. The cartoon book is mine. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ผ่านมาทั้งหมด 4 ข้อแล้ว มาดูข้อที่ 5 ต่อค่ะ We buy new bikes. พวกเราซื้อจักรยานคันใหม่ The bikes are จักรยานเหล่านี้เป็นของใคร จักรยานเหล่านี้ก็ต้องเป็นของพวกเราก็คือ we นั่นเอง Possessive pronoun ของ we คืออะไร Ours. We buy new bikes. The bikes are ours. ข้อที่ 6 ค่ะ My house is blue. บ้านของฉันสีฟ้า Yours is green. ดูคำที่คุณครูวงไว้นะคะ เป็นสีฟ้า ในประโยคนี้เป็นคนละประโยคกันนะคะ ประโยคแรก My house is blue. บ้านของฉันเป็นสีฟ้า แล้วบ้านของคุณล่ะ สีอะไรนะ บ้านของคุณก็คือสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้น บ้านของเธอหรือบ้านของคุณนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของแบบ possessive pronoun ก็คือคำว่า yours. My house is blue. Yours is green. บ้านของฉันสีฟ้า ส่วนของคุณเป็นสีเขียว Yours ในที่นี้หมายถึงบ้านนะคะ บ้านของคุณหรือบ้านของเธอนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจและรู้รูปแบบการเติม possessive pronoun แล้วนะคะ การบ้านค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะใน exercise 2.4 นะคะ เติมคำ possessive pronoun ลงไปให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ทบทวนคำตอบและตรวจคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจะจากกันไป หากนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหาจากคลิปวิดีโอนี้ได้หลายๆ ครั้งเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again. Bye bye ค่ะ.